อ่าสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมกับวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับผม สาม คู่เด็ด สาม คู่ใหญ่ สาม คู่น่าจะเน้นๆแน่นๆเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมวันที่ สิบสอง ธันวาคมนั่นเองนะครับผมนอริชซิตี้ครับผมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมในเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วก็ทางด้านของเบอร์ลี่ครับผมพบกับอ่าเวสต์แฮมนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับผมพบกับนิวคาสเซิลในเวลาสามทุ่มนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทั้งสามคู่นี้ก็เป็นคู่ที่น่าจะวิเคราะห์ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่าค่อนข้างที่จะมีอะไรที่มันตายตัวแล้วก็ชัวร์ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนอริชซิตี้ครับผมทีมต้องเรียกว่าทีมท้ายๆตารางเลยก็ว่าได้นะครับผมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมกับตำนานพรีเมียร์ลีกที่เรียกได้ว่ามีอ่าเขาเรียกอะไรมีสถิติแล้วก็มีรางวัลยิ่งใหญ่หลายๆรางวัลนะครับผมถึงแม้ในช่วงปีหลังๆนี้จะฟอร์ม drop ไปบ้างนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ดูจากสถิติแล้วนะครับผมก็การพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนอริชซิตี้นี่เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็นอริชซิตี้นี่ต้องเรียกได้ว่าอยู่ในขาลงอย่างอย่างแรงเลยละกันนะครับผมในช่วงนี้ก็แพ้กับสเปอร์ไปสามประตูต่อศูนย์ครับผมแล้วก็ต้องเสมอกับอ่าเสมอกับนิวคาสเซิลมาอีกก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านั้นอีกก็ไปเสมอกับวูฟแฮมตันนั่นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าทางด้านของแมนยูนี่ก็กำลังจะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมก็อ่าสามนัดล่าสุดครับผมชนะให้กับคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะกับแมนเออชนะกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมสามประตูต่อสองแล้วก็เสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่าผลงานแมนยูนี่ก็กำลังอยู่ในขาขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นถึงแม้นอริชจะเป็นเจ้าบ้านครับผมแต่ว่าไม่น่าจะต้านทานความร้อนแรงแล้วก็ความรุนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพราะฉะนั้นฟันธงเลยครับผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มาดูกันต่อที่เบอร์ลี่แล้วก็เวสต์แฮมเลยแล้วกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเวสต์แฮมนี่อาจจะเป็นทีมที่ใครหลายๆคนคุ้นหูแต่ว่าต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เขามาแรงจริงๆนะครับผมมาแรงแบบว่าโอ้โหแทบจะหยุดไม่อยู่เลยนะครับผมว่าจะทีมใหญ่ทีมเล็กเขาตบเรียบหมดเลยนะครับผมทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องเจอกับทางด้านของเบลลี่ที่เรียกได้ว่าอยู่กลางๆเกือบจะท้ายๆตารางเหมือนกันเนาะก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมคู่นี้ไม่น่าจะวิเคราะห์ยากอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าต้องเรียกได้ว่าทางด้านของเวสต์แฮมนี่ตอนนี้ถ้าใครดูบอลในช่วงขณะนี้นี่ต้องเรียกได้ว่า สุดๆเลยครับผมเวสต์แฮมในช่วงนี้ ก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมนะครับผมสถิติการพบกันที่ดีกว่านะครับผมจะพบกันสองนัดล่าสุดนี่ก็เป็นเวสต์แฮมนะครับผมที่ชนะไปแล้วก็มาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าอ่าเบอร์ลี่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมเบอร์ลี่ครับผมเสมอให้กับวูฟแฮมตันครับผมนัดล่าสุดแล้วก็แพ้อ่านัดล่าสุดนี้แพ้กับนิวคาสเซิลไปด้วย หนึ่งศูนย์ นะครับผมส่วนทางด้านของเวสต์แฮมนี่เรียกได้ว่าตบหัวตารางมาแล้วนะครับผมชนะทางด้านของเชลซีไปสามประตูต่อสองนะครับผมแล้วก็แมตช์นั้นนี่ค่อนข้างที่จะดุเดือดกันพอตัวด้วยแล้วก็มายิงได้ในนาทีท้ายๆก็เรียกได้ว่าเวสต์แฮมนี่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมประมาทไม่ได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงในปีนี้นี่เวสต์แฮมนี่น่าจะมีอัตราการต่อรองที่ค่อนข้างที่จะดีเลยละกันนะครับผมยังไงก็อย่าลืมดูราคากันก่อนด้วยนะครับผมที่จะเล่นนะครับผมยังไงก็แต่ว่ายังไงในคู่นี้นี่ผมฟันธงที่เวสต์แฮมละกันนะครับผม และทีเด็ดสามนะครับผมคู่สุดท้ายเป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับผมพบกับนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ตื่นเต้นมากมายนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่าเศรษฐีใหม่เศรษฐีคนใหม่นี่มาเทคโอเวอร์นิวคาสเซิลไปแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าจะยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวในปีนี้นะครับผมแต่ว่าผมว่าตอนตลาดนักเตะเปิดนี่น่าจะดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับนิวคาสเซิลอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมที่มีภาษีแล้วก็มีขุมกำลังที่ดีกว่าอย่างเห็นๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ไม่น่าจะปล่อยสามแต้มนี้พลาดจากทางบ้านของตัวเองได้นะครับผมเพราะว่าในการเตะรอบนี้นี่เลสเตอร์ซิตี้ครับผมเป็นเจ้าบ้านเปิดเอ่อเปิดเปิดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับผมหรือว่าสาริกาดงนั่นเอง มาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมมาดู head to head กันก่อนเลยก็เป็นทางด้านของอ่าเลสเตอร์ซิตี้กับอ่าเลสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลนี่ก็ค่อนข้างสูสีกันอยู่นะเออถ้าดูถ้าดูจากถ้าดูจากอ่าดูจาก head to head หรือว่าสถิติการพบกันนี่ก็เป็นนิวคาสเซิลก็เคยชนะมานะครับผมแล้วก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้ก็เคยชนะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ นิวคาสเซิลนี่นัดล่าสุดนี่ก็อ่าชนะให้กับอ่าเบลลี่ด้วยนะครับผมแต่ว่าเสมอให้กับทางด้านของนอริชซิตี้นั่นเองแล้วก็แพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับผมแพ้กับแอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตัน สองสอง แต่ว่าชนะทางด้านของวอตฟอร์ดมาถึงสี่ประตูต่อสองด้วยนะครับผมก็เรียกว่าสถิตินี่พอๆกันเลยคู่นี้น่าจะดูเดือดเผ็ดมันอยู่พอตัวเลยแล้วกันแต่ว่ายังไงผมให้ ภาษีทางด้านของนิวคาสเซิลเออไม่ใช่นิวคาสเซิลสิทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ได้ดีกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตฟันธงที่เลสเตอร์ซิตี้เลยแล้วกันนะครับผม ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนอริชซิตี้ครับผมพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมเบลลี่น่าจะต้านทานเวสต์แฮมไว้ไม่ไหวนะครับผมส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลก็น่าจะแพ้ให้กับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับผมยังไงอยากจะมีเว็บเล่นบอลนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ ฟีฟ่า หนึ่งสอง โก นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็ยังไงใครชอบสไตล์การพูดของผมนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมก็มีผิดบ้างถูกบ้างยังไงก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมสำหรับทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็ถ้าอยากจะเล่นตามผมก็ลองดูได้นะครับผมหรือว่าถ้าอยากจะสวนดูก็ลองดูได้นะครับผมก็เป็นว่ายังไงถ้าใครอยากเล่นนี่ก็ ฟีฟ่า หนึ่งสอง โก เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ